สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมเช่นเดิมนะครับ แต่วันนี้มาในแนวของการทำอาหารนะครับ วันนี้จะมาเสนอเมนู หลามนกพิราบครับผม พอดีเมื่อเช้าน้องเขาไป ดักตะข่ายมาได้นะครับ ที่เขาตากข้าวนะครับนกพิราบมันลงกินข้าวนะครับผม ก็เลยได้มา7ตัวนะครับ ก็น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ทำหลาม ให้ เป็นเมนูกับแกล้มนะครับผม ครับผมมาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีหลักๆก็คือมีพริกแห้งนะผมนี่ครับพริกแห้ง แล้วก็ถั่วเน่าแผ่นนะครับ ทางเหนือแถวบ้านผมเขากินนะครับถั่วเน่าแผ่นแล้วก็มีกระเทียม แล้วก็อันนี้เป็นหอมแดงนะครับผม อันนี้เป็น ขมิ้นสดนะครับ กะปิ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ใบยี่หร่าแถวบ้านผมเขาเรียกใบจันนะครับ แล้วก็ใบโกสนนะครับผมใบโกสนนี่จะเพิ่มความหวานนะครับ เราไม่ต้องใส่ผงชูรสเยอะเนาะ ตะไคร้นะครับผมแล้วก็มี เม็ดผักชีครับผม นี่ครับเม็ดผักชีแล้วก็จะมีพวก เครื่องเทศนิดหน่อย ครับผมนี่นะครับวัตถุดิบหลักเลย นี่ครับผมนกพิราบครับ นี่นะครับ ทำมาให้อย่างดีเลยนะครับ ก็เลยมาให้ผมทำเป็น หลามครับผม ผมติดตามครับ ครับผมก่อนอื่นเราจะสับ ให้เป็นชิ้นพอคำนะครับ สับก่อน นี่นะครับผมเครื่องปรุงนะครับ ขมิ้นตะไคร้กับข่านะเราซอยเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงทั้งหมดมาตำรวมกันนะครับ ทำให้ละเอียดเลยนะครับ ครับผม นี่นะครับละเอียดได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่ว ปรุงก่อนนะครับปรุงคั่วในหม้อก่อนนะครับ ในกระทะก่อนที่เราจะไป ใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับเราจะตั้ง กระทะ น้ำมันพอร้อนๆพอน้ำมัน พอได้ที่แล้วนะครับ เราจะเอาพริกลงไปคั่วนะครับนี่ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อนกลงไปนะครับนี่เลย นี่นะครับ เกลือ นี่นะครับพอเราคั่วไปสักพักหนึ่งประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดเลยนะครับ นี่เพื่อให้มันหอมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว เราจะทิ้งไว้ให้สุกเลยนะครับทิ้งไว้ให้สุกเกือบสุกนะครับก็คือยังไม่สุกนะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในกระบอกไม้เลยนะครับ ไปก่อกองไฟก่อนนะครับ ครับผม นี่นะครับตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับ โอเคพอได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ผักนะครับใบยี่หร่ากับใบโกสนนะครับผมเดี๋ยวเอาไปคนครับอันนี้พอเสร็จจากภารกิจนี้แล้วคือเราจะเอาไปใส่กระบอกไม้แล้วก็ไปหลามเลยนะครับ ครับผม โอเคเดี๋ยวติดตามตอนเราไปหลามนะครับ ใส่กระบอกไม้แล้วก็ไปหลามนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นกระบอกไม้ไผ่เนาะที่เราเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้2กระบอกเนาะ แต่ผมไปทำลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กระบอกไม้ไผ่ที่เขายังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดล้างก่อนนะครับ ครับผม นี่นะครับผมพอเราก่อกองไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดกระบอกไม้เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาเนื้อนกที่เราคั่วเมื่อกี้นะครับ นี่ครับมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ โอ้ตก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  ครับผมนี่เป็นน้ำซุปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำซุปไปนิดนึง นะครับ
พอฉันลงแล้วลำเข้าไปเอา
เอาแล้ว นี่ครับ
พอฉันลงแล้วลำเข้าไปเอาอย่างนะครับ
กำลังเร่งไฟกันอยู่นะครับ ตอนนี้จะเริ่มมืดแล้ว
ปีกออกมา พอฉันลงฉันคือไม่ให้วะ
ตอนนี้เขาดูรายการทีวีเสร็จแล้วก็มาช่วยกันนะเมื่อกี้ดูรายการทีวีอยู่ซุปเปอร์ฮันเต้ครับผม
บอก
นักล่าต่อหลุมครับ นี่ตอนนี้เรากำลังเร่งไฟอยู่นะครับ กำลังจะเริ่มมืดนะครับ โอ้โห โอ้โหตอนนี้ โอ้โหครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องทีมงาน จะเปิดให้ดูหน่อย
ร้อน
อะไร ตอนนี้ เดือดร้อนแล้วมันต้องแล้ว
เดี๋ยวปล่อยน้องไปส่งแน่มาพอสถานการณ์นะ
นี่เดือดแล้วครับ โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วหอกลิ่นหอมสอดสอด
เอาแล้วเดือดร้อนแล้วหอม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 ก็หอมก็
ปด จองหองจอกจอกแล้วเนอะ
นี่ นี่ครับ คนนี้นะครับน้องที่ไปแต่เจ้านะครับ ที่ไปได้นกมานะครับไปดักตะข่ายมาเนาะ คือ นกพิราบมันลงกินข้าวนะครับข้าวที่มันเอาตากไว้เนาะที่เขาตากไว้นะครับ ก็เลยต้อง ไปจะนั่งเฝ้าตลอดก็คงไม่ไหวก็คือต้องทำตะข่ายดักไว้นะครับ นี่
เอาละครับ
ชิมดูชิมดู แม่นจิ้นนกว่ะ โอ้โหแม่นเลย
แม่นแล้วครับเอา
มันได้เปิดหรือยัง
เหมาะแล้ว
<laughs> สุดยอด
อีเลยครับอีเลย
โอเคโอเค มืดแล้วเนาะวันนี้ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เราจะพอแล้วเนาะมันเดือดแล้วนะครับ นี่โอ้โหครับผม ติดตามครับ
น้องเป็นไงกันนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้มาตรงนี้
เดือดโบ๊ะ
ดีบอกโกนอันนี้
นี่นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว กำดีๆ
ต้องป่วยช่วยเราได้นะครับ เอาอย่างนี้กันเนาะ
เอาเลี้ยงมาก่อน อาโลโลโลไม่นะ
อลูลูอลูลูเฮอลูลูเฮ
<laughs> อาโลโลโลคำว่าไม่นะนี่ไม่ มาถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่นะครับแปลว่าร้อนมากมากเลยนะครับ
ภาษาไทย
นี่ โอ้โห นี่ โอ้ ทำไมไม่ลงอ่ะ
มาแล้วจ้า
นี่
ยังเดือดอยู่นะครับ
นี่ขนาดเรายกไปแล้วนะครับ น้ำยังเดือดอยู่ความร้อนของกระบอกไม้นะครับ นี่หลามนะครับ เรียกว่าหลาม
นี่ซักเชียนหน่อย
โอ้โห
เลย แฮมแฮมแฮม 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 เอามากึ่งดีเลยนะครับ
โอ้เดี๋ยวติดตามการชิมนะครับเดี๋ยวไปดูการชิมเนาะครับผม
ทำหน้าปัดแต่งบ้าน
มาแล้วมาแล้วไปพูดเลยไปพูดเลย
นะ
พูดเลย
ตัวฮับเลย
นี่
เนี่ยครับสองคนเนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ยครับ
เดี๋ยว
แต่หมอจะไม่ตัวกัน
หอมสดๆนั่นเลย
นะวินเนอะ
ไม่เอารายวัน250
นี่
เราเยอะๆต่อ
มาแล้ว
เอาเรื่องเล่าจากการมานะ
คนติดตามเขา วันนี้มีสมาชิกมาร่วมแจมหลายคนนะครับ
จัดการเลยเนอะ
อันนี้อย่าง
โอ้โห
เอาว่า1 2 3สุดท้ายจะดึงมันมาเป็น
รีโมท
ร่วมกันเนี่ย
โอ้โหชิมชิมชิมครับผมชิมชิม
นะครับมันเลย
นะนะนะ
เมนาชิดเลยค่ะง่ายสุดเขาจะอยู่ที่เฮาอ่ะ
นี่นะครับ เมนูไม่ธรรมดาหลามนกพิราบครับ
มันอันนั้นเอาลงเหล้าขาวได้เนาะ
เบียร์กับได้
เอาเละเละหมูเหลืองจริงๆอ่ะ
ได้นะ
ชิมก่อนบ่
ได้ละได้ละ
ชิมก่อนบอชิมนะฮะปรุงรวมเลยเลย
ปรุงรวมก่อนนะ
ปรุงรวมไปก่อน
นะฮะนะยังได้โทรหาผมครับผมโอ้ถ้าอีเนี่ยผมน้อยใจเนอะ ถ้านะ
ปรุงรวมเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
แม่น
คน
อาศัยมันต่อน้ำมันมูดซ่วมได้ลูกต่อซ่วมเนี่ยมันสด เขาเพิ่มยาวอยู่ต่อน้ำต่อซ่วมอย่างเดียวแล้วนะ
ปอดเนาะ
เขาได้เบาต่อน้ำต่ออย่างนี้
เอาเดี๋ยวเฮ้ย ฮับช่วงหมอปลาไป
โอเคเนาะ
เอาเลย
เอาเลยอ่ะตัวครับส่งไป
ต่อขี้
จับดีลุง
ขิงครับคนเดียวขิง
เออ
นะ
จางเกลือ
แปดปันนี่นะ
น้ำปลา
จางเกลือนะจางเกลือหน่อย
มันก็
เกลือหน่อย
ทักทีปะจางเกลือจางเกลือหน่อย
มัน
อ๋อจบสุกวันป่ะมา
เนี่ยครับเลย
เจ้าจุด
จางเกลือ ไหนบอกว่า
จุดน่ะจะได้ฮอ
เอาเข้ามาด้วย
อยู่ที่ฮอมึงอ่ะ
เนาะ
นะคืออุ้ยง่ายไปเดียวเนี่ยสลับใส่สลับใส่ก็เรียบร้อย ผมขึ้นโค้งแหมนะเข้าใจก็ โอ้จะเอาอย่างแหมอ่ะ
หมอแท้ๆ หมอแท้ๆ ถ้ามีเสาเนี่ยเขาได้จีเสาฝั่งเลย
เดี๋ยว
เออ
ช่วงเขาก็ไม่โคเลยนะ
ไล่มาฟังเสาแหมแล้วมาตีไอ้หยามาเท ไอ้ตีนเป็ด
อันนี้ได้ใส่กับติดได้ใส่อยู่
เออ
ฮับต้องการนะใส่อยู่
ฮับต้องคาดก็แม่นก็ฮับน่ะจบแล้วมาทึกขั้นมันมีอะไรอย่าเสามีอะไรอย่า
มาจิ้มครับ
นี่ ที่ต้องการนะ
ป้อนตัวเนี่ยตัวเอง
ช่วงยากก็ยากอยู่
นี
โอ้โหละห้อ่งพอละ
ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูกับแกล้มคืนนี้ครับ หลามนกพิราบครับผม
มันก่อนนะเขาไปเนี่ยการเนี่ยไปช่วยผมนี่ผม
นี่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ไป ขนาดไปแปลกอย่างห้องครัวโรงเรียนนาโมน่ะ เหมา5,000ปะโตโตแปลงอย่างส่ปะล้ำเหลือปะโตกี่เมตรล้ำเหลือน่ะห้องมัน
นี น้ำซุปที่เราใส่ไปในตอนที่
เนี่ยได้กับไม่อยู่อะ
ในกระบอกไม้ไผ่นะครับมันจะไม่แห้งนะครับ
มันได้เขาแปลงวันหนึ่งสองห้องสองห้องสองหลังสองหลัง
เราก็ต้องกะพอดีนะครับ นี่
วันหมื่นด้วย
น้อยสุดยอดเนาะโอ้โห ขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้ผม และทีมงานนักล่าต่อหลุมด้วยครับนะซักจิ้ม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 ขอไลค์หน่อยขอไลค์หน่อย
เขาสอนอันกินแบบมัน
สุดยอดครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับติดตาม
ที่กล้องนี่ไหนนะไอ้จิต
พบกับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ